คุณรุ่งสุริยานี่คือภาพปริศนาภาพที่สี่ของทีมนี้ครับ ไพ่เป็นเกมการ์ดรูปแบบหนึ่งที่ด้านหน้าไพ่แต่ละใบจะมีเครื่องหมายที่แสดงแต้มแตกต่างกันออกไปในหนึ่งสำรับสังเกตภาพนี้กันให้ดีๆนะครับเพราะเป็นคำถามเกี่ยวกับความจำคำถามก็คือ ไพ่หกโพแดงอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ ห้าวินาทีจะใช้ตัวช่วยไหมครับ คุณมีตัวช่วยอยู่ครับ
เปลี่ยนภาพไหมช่วยไหม
ใช้ต้องกดนะครับ กดใช้ตัวช่วยคุณมีตัวช่วยเหลืออยู่หนึ่งตัวนั่นก็คือการเปลี่ยนภาพคำถามเราเปลี่ยนภาพคำถามให้คุณเลยครับ
จำไม่ได้เลย
แหยมยโสธรสามเป็นภาคต่อของเรื่องราวความอลวนครื้นเครงของกำนันแหยมและคุณนายเจ้ยที่ยังคงความม่วนคักนะครับฉบับอีสานบวกกับคอสตูมสีจัดจ้านและนักแสดงมากฝีมือนะครับ คำถามก็คือ โปสเตอร์นี้มีสิ่งใดผิดปกติครับ
อืมแหยมนะ
โอ้โห
จะเล่นภาพนี้หรือกลับไปภาพที่แล้วครับ
เอาจากไหนพี่นะเอาเดาแล้วกันอันแรกแล้วกัน
กลับไปภาพแรก
กลับภาพแรก
ไม่เล่นภาพนี้กลับไปภาพแรกครับอ่าเดี๋ยวเรากลับภาพไปให้เป็นภาพแรกซึ่งจะไม่มีอะไรอยู่เลยและคำถามก็คือไพ่
เรา
หกโพแดงอยู่ที่ตำแหน่งใดสามสิบวินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ เดี๋ยวระวังตำแหน่งนี้มั่นใจไหม
ไม่น่าไปใช้ตัวช่วยก่อนเลย
เออ
ใช่ต้อง
มั่นใจครับ
มั่นใจนะ
จุดอื่น
นี่แหละ
จุดอื่น
นี่
จะมีโอกาส steal ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนครับ
อยู่ถ้าในแถบนี้ไม่ใช่ต้องอยู่แถบนี้
อะไร
ข้าวหลามข้าวหลามอยู่ตรงนี้แหยมเมื่อกี้นี่มันน่าจะเป็นแหยมป่ะ
ผิดนะครับ โอกาส steal ตกมาเป็นของต้า
ข้างบนข้างบนขึ้นไปมันตรงอ่ะ
ต้าเข้าประจำที่ก่อนครับยืนประจำที่ก่อนนะเอาละประจำที่พร้อมเรียบร้อยสิบห้าวินาทีที่จะ steal ให้สำเร็จเชิญครับ
ผมขึ้นไปข้างบนพี่
ใจ
ไม่มั่นใจครับ
เอาทำไมเราเดินปุ๊บเราเราสั่งต้าบอกขึ้นไปข้างบนเลย
เดาล้วนๆเลยครับ
เดา
สั่งนี่มั่นใจมาก
แล้วต้าล่ะ
ครับผมไม่รู้อะไรเลยครับ
ไม่รู้อะไรเลย
ครับผม
จำอะไรได้บ้างไหม
รู้แค่ว่าอ่าแหม่มอยู่นี้แยกเอเคอยู่นู่น
อ่า เห็นเหรอฮะ
โซนที่น้องต้าวางเนี่ยมองอ่ะแม่ตักว่ายังไงคะ
เมื่อกี้เราแบบไหวอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
มันผมจำได้ว่าไม่ เออไม่เป็นไรหรอกมั้งไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ผิดนะครับ น่าเสียดายนะครับ steal ไม่สำเร็จ ตำแหน่งที่ถูกต้องอยู่ตรงนี้ครับ
นี่ไง
นี่ไง
โดนไหมแม่
ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับอยู่ตรงนี้ครับ ภาพเต็มๆจะเป็นแบบนี้ครับ อ่าหกโพแดงอยู่ข้างบนเออนะครับถือว่ากูรูของเราใกล้เคียงข้อนี้นะครับไม่มีใครได้เงินสะสมกลับไปนะครับ เอาล่ะวงแหวนที่สี่ยังเป็นหน้าที่ของต้าอยู่หยิบวงแหวนเข้าประจำที่ครับ
โอ้ย
ใจลอยละสิ
คิดอะไรอยู่เราอะ
และถ้าพร้อมนี่คือภาพปริศนาภาพที่สี่ของทีมนี้ครับ รายการประกวดนักร้องลูกทุ่งแบบ Survival ที่เฟ้นหาลูกทุ่งไอดอลชายคนแรกของประเทศไทยมาประดับวงการเพลงลูกทุ่งไทยคำถามของเราอยู่ที่โลโก้รายการนี้ครับ คำถามก็คือ ชิ้นส่วนที่หายไปอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ ห้าวินาทีจะใช้ตัวช่วยไหมครับ ใช้ตัวช่วยไหมครับต้องกดครับถ้าใช้กดครับกดกดกดเกือบจะไม่ทันนะมีตัวช่วยเปลี่ยนภาพกับขอคำแนะนำจากกูรูจะใช้ตัวช่วยไหน
เปลี่ยนภาพครับ
เปลี่ยนภาพเลยนะครับเอาละเราเปลี่ยนให้อีกเป็นหนึ่งภาพต่อไปนี้ครับ สเก็ตบอร์ดเป็นกีฬา extreme ที่ผู้เล่นต้องทรงตัวอยู่บนแผ่นกระดานสี่ล้อนะครับโดยมีท่าทางผาดโผนทั้งยืนและนั่งท้าทายความเสียวแต่ในภาพนี้เราได้ลบบางส่วนออกไปคำถามก็คือ ล้อสเก็ตบอร์ดที่หายไปอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ จะเล่นภาพนี้หรือกลับไปภาพที่แล้ว
เล่น
เล่นเล่น
เล่นครับ
เล่นภาพนี้นะครับเพราะฉะนั้นคุณมีเวลาสามสิบวินาทีในการวางให้ถูกตำแหน่งเชิญครับ
ถูกไหมเนี่ย
นิดนึงครับ
เอาล่ะมาลุ้นกันจะสะสม สี่หมื่น บาทเป็นของต้ากับเขตหรือฝั่งของคุณรุ่งกับคุณเจเน็ตจะมีโอกาส steal ถ้าพร้อม เรดาร์สแกนครับ
โอ้ได้ได้ได้ ได้มันต้องได้มันต้องได้ คิดว่าน่าจะถูก
ผิดนะครับ โอกาส steal เป็นของคุณรุ่งครับ
เราเราเราจะ แก้ตัว
อ่าถ้าพร้อมสิบห้าวินาที steal ให้สำเร็จเชิญครับ
นะ
ด้วยมั่นใจ
เออ
สายหน้าแบบนี้แปลว่าอะไรฮะ
มั่นใจ
ไม่ถึงมั่นใจเหรอคะ
เออคุณเขียวล่ะมั่นใจไหม
จริงๆว่าน่าจะเลยขึ้นไปอีกนะแต่ว่าไม่เป็นไร
มาดูกูรูทั้งสามท่านของเรากันก่อนดีกว่าครับ อ่าก็ใกล้ๆกันหมดเลยคุณเป็กกี้คุณตั๊กคุณกาแฟ
ตามมุมเฉียงแต่ว่าน่าจะแบบเลยจากน้องต้าไปนิด
ไปเล่นอีกเลยอ่ะ
ทำไมครับ
แต่พี่เอ
หมื่นบาทเลยทีเดียวนะครับเอาละมาลุ้นกันจะ steal สำเร็จหรือไม่เรดาร์สแกนครับ
โต๊ะโต๊ะ พี่ มันจะโดนไหม เพราะมันเฉียงตัด
ถูกต้องนะครับ
เฮ้ยพี่ลูก
มาดูตำแหน่งที่ถูกกันครับว่าถูกมากน้อยขนาดไหน
โอ้
โอ้โห
ล้อหลุดละ
แม่ถูกแบบอีกด้านหนึ่งเลยนะฮะไม่ได้แบบอยู่ตรงกลางนะมันอีกด้านอีกมุมนึงเลยถือว่าเป็นสเก็ตบอร์ดที่โอ้โหดูแล้วยาวเหมือนกันนะ
ยาวอยู่
ไม่ธรรมดาตอบถูกแบบนี้ steal เป็นผลสำเร็จรับเงินสะสมเพิ่มอีก สี่หมื่น บาทเป็น แปดหมื่น บาทแล้วครับ เอาล่ะยังเหลือวงแหวนสุดท้ายวงแหวนที่ห้ามูลค่า ห้าหมื่น บาทและจะเป็นหน้าที่ของคุณเจเน็ตครับ
เอาละพี่
จ้า
ปิดแมตช์ให้สวยหรู นะครับเพลงอะไรนะเพลงที่บอกอะไรที่บอกผมว่ากำลังมาเลยอะ
น้ำตาหล่นบนขอบเตียง
อ๋อต้องต้องอีกเสียงหนึ่งน้ำตาหล่นบนขอบเตียง
พ่อดาวว่านอนพ่อดาวว่านอน
เอาละประจำที่พร้อมเรียบร้อยวงแหวนที่ห้าถ้าตอบถูกนะครับลอยลำแน่นอนนะครับเป็นผู้ที่เข้าไปเล่นก่อนในรอบ final ของเราจะทำได้หรือไม่อยู่ที่ภาพปริศนาภาพนี้ครับ
ไม่มีตัวช่วยแล้วพี่เขียว
ไม่มีแล้ว
เป็นอย่าง
เมื่อข้าวออกรวงเป็นสีทองเหลืองอร่ามเต็มท้องนาชาวนาจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าเคียวซึ่งมีลักษณะเป็นมีดทำด้วยเหล็กโค้งงอคล้ายตะขอและมีคมอยู่ด้านในเพื่อใช้เกี่ยวข้าว คำถามก็คือ ปลายแหลมของเคียวเกี่ยวข้าวอยู่ที่ตำแหน่งใดครับคุณไม่มีตัวช่วยแล้วเพราะฉะนั้นสามสิบวินาทีต้องวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
วาดรูปเลยพี่เขียว ลงมาลงมาอีก
กลับเข้าประจำที่ได้แล้วครับ
ไม่ยอมกลับน่าจะอยู่ตรงมุมเนี่ย
สะสมเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทเรียกว่าลอยลำไปเล่นรอบ final นะครับด้วยเงินแสนสามหมื่นบาทเป็นอย่างน้อยจะทำได้หรือไม่หรือฝั่งของต้ากับเขตจะมีโอกาส steal ถ้าพร้อมเรดาร์สแกนครับ
ว่าง
ผิดนะครับเอาละ โอกาสในการ steal ตกมาเป็นของเขตครับ ถ้า steal สำเร็จนะครับคุณจะตีเสมอมาเป็น แปดหมื่น บาทเท่ากันเอาล่ะจะทำได้หรือไม่เชิญเข้าประจำที่ครับ
ยากอยู่แน่
สู้ๆบักลา
และคุณมีเวลา สิบห้า วินาทีในการ steal ให้สำเร็จเชิญครับ
โอ้ยเขตวาดแล้ว
โค้งครับโค้ง
นะฮะ
โอ้โค้งแล้วก็ลง
แล้วก็น่าจะเป็นครึ่ง
ที่ดู
เป๊กเป๊กไม่ค่อยถนัดแต่แม่ตั๊กเป๊ก
ถูก ถูก
ถูก
ผิดนะครับ อ่า steal ไม่สำเร็จ เรามาดูตำแหน่งที่ถูกต้องกันนะครับ จะเป็นคนละสีไม่ใช่สีเหลืองจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่คุณลุงเกือบถูกแล้วนะครับ
โอ้โห
ฮะ
ถ้าต่ำลงมาอีกนิดนึงคือถูกเลย
โอ้ยเป๊กอีกนิดเดียว
ห้อง
นะครับ คุณเป็กกี้ก็ใกล้เคียงตำแหน่งเดียว คุณเป็กกี้กับคุณลุงนี่ใกล้เคียงกันเลยนะครับภาพเต็มๆเป็นแบบนี้ครับเคียว
ไหนดูภาพ
ไหน
นั่นนะ
อ้าว
นั่นนะ
ภาพนี้นะครับไม่มีใครได้เงินสะสมกลับไปนะครับ เหลือโอกาสสุดท้ายสำหรับทีมลูกทุ่งไอดอลเป็นหน้าที่ของเขต ถ้าตอบถูกตีเสมอมาเป็น แปดหมื่น บาทเท่ากันและต้องมาวัดกันที่เปอร์เซ็นต์ความถูกต้อง
ครับผม ครับ
แต่ถ้าพลาดนี่เขาลอยลำเล่นก่อนในรอบ final เลย อยู่ที่คุณแล้วเขตหยิบวงแหวนเข้าประจำที่ครับ
ไป จวด
ให้กำลังใจเด้อบักลา
ยังเหลือตัวช่วยในการขอคำแนะนำจากกูรูนะครับ ถ้าพร้อมไปพบกับภาพปริศนาภาพสุดท้ายภาพนี้ครับ นี่คือภาพส่วนหนึ่งของนักบาสเกตบอลที่กำลังทำท่าสแลมดังขึ้นชูตลูกบาสเกตบอลลงห่วงกลางแจ้ง แต่ได้ถูกเราลบตัวจริงออกไปเหลือไว้แค่มือซ้ายและเงาของเขา คำถามก็คือ ลูกบาสเกตบอลของจริงอยู่ที่ตำแหน่งใดครับ ห้าวินาทีมีตัวช่วยอยู่
ใช้ครับ
ใช่ครับ
ใช้กดเลยครับอ่ากดใช้ตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยของคุณนั่นก็คือคำแนะนำจากกูรูทั้งสามท่าน เพราะฉะนั้นเชิญทำหน้าที่ได้เลยครับ
ลูกดูภาพ
โอ้โห ใกล้เคียงกันหมดเลย ผิดนะครับ โอ้โห พลาดโอกาสตีเสมอไป การ steal ตกมาเป็นของคุณเจเน็ตเชิญเลยครับ
ตรงไหนคะ
ไปเลย นี่ เวลาเวลาเขาจะดังนะเขาแบบ
เอายังคะ
จังซี่
ยืนประจำที่ก่อนนะครับ ถ้าพร้อม สิบห้า วินาทีในการ steal ให้สำเร็จเชิญครับ
ตรงไหนบอกนะ
ที่เราเห็นมือคักเลยทันที ถ้า steal สำเร็จเงินสะสมเพิ่มเป็นหนึ่งแสนสามหมื่นบาทจะทำได้หรือไม่เรดาร์สแกนครับ
กูรูเขาบอกตรงนี้นะที่ยังไม่ได้นะตรงนี้นะ นะที่กูรูเขาบอก
แล้วข้อสอบก็จะยากมากถ้าเป็นแฝด
ถูกต้องนะครับ
ฮีโร่ของเรา
ถูกต้องนะครับ มาดูกันครับว่าถูกมากน้อยขนาดไหนครับ
เนี่ยเราถูกกันหมด
นานนาน
โอ้โห
นั่น
นี่ถูกแบบเฉียดไปนิดเดียวเองกูรูเราได้หมดเลยทั้งสามคนนะครับแต่ว่าของคุณรุ่งนี่บอกเลยครับถูกไปไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ แสดงว่านี่เข้ามาประมาณสัก สองสาม พิกเซลเท่านั้นเอง นะครับเล็กๆจุดเล็กๆเท่านั้นมาดูภาพจริงกันก่อนครับ
อีกหน่อยเดียวอ่ะ
นี่ดูท่าเขาโอ้ steal สำเร็จแบบนี้รับเงินสะสมเพิ่มอีก ห้าหมื่น บาทเป็น หนึ่งแสนสามหมื่น บาท